กรรม จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของชุมชนชาวช้าง
สาธุเรียกแม่เรียกทอยเรียกทวดเรียกทวนเอ้ยไงแน่นะครับก่อนเจ้าก็อยู่แสน ปลอลี แอบช่วยอยู่แสน ขอขมาลาโทษ คือปูนอาเจียง เวลาแน่ก็อ่านบืดอ่อนมันมาดเด้อ ผสมผสานก่อนเจ้าจะอ่อนกันเหตุกันล่าง ปกปักรักษา สาธุ สาธุ สาธุ
ด้วยความรู้ความสามารถและความชำนาญในคชศาสตร์ จนสามารถจับช้างได้ และได้รับพระราชทานความดีความชอบ แต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวง เชียงปุม หัวหน้าหมู่บ้านเมืองที เป็น หลวงสุรินทร์ภักดี ตากระจะ หัวหน้าหมู่บ้านโคกลำดวน เป็น หลวงแก้วสุวรรณ เชียงขัน อยู่รวมกับตากระจะ เป็น หลวงปราบ เชียงคะ หัวหน้าหมู่บ้านอัจจะปะนึง เป็น หลวงเพชร เชียงศรี หัวหน้าหมู่บ้านกุดหวาย เป็น หลวงศรีนครเตา เชียงชัย หัวหน้าหมู่บ้านกุดปะไทย เป็น ขุนชัยสุริยง ขึ้นตรงกับเมืองพิมาย และยังมีเชียงสงแห่งบ้านเมืองลีงอีกด้วย
ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะเจ้าเมืองคูประทายสมัน ขึ้นเป็นพระยา นามว่าพระยาสุรินทร์ภักดี ปกครองเมืองคูประทายสมัน ขึ้นตรงต่อเมืองพิมาย ลุมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เมืองในบริเวณนี้หลายเมือง ได้แก่ เมืองคูประทายสมัน เมืองกุขัน และเมืองสังขะ อันเป็นเมืองที่มีความชอบในราชการสงคราม ทำราชการขึ้นตรงต่อ กรุงเทพมหานคร พร้อมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เปลี่ยนชื่อเมืองคูประทายสมัน เป็นเมืองสุรินทร์ตามชื่อเจ้าเมืองในคราวเดียวกัน
ช้างพี่ป๋องโอ้ยช้างช้างตัว เดินหน้าเลยบอกบอกเขาเดินหน้าหน่อย โอเค ที่เหลือแปรแถว
บัดนี้ เมืองคูประทายสมันของพวกเราได้รับพระราชทานนามว่าสุรินทร์ มีข้าพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเป็นเจ้าเมือง
ช้างนี้เยบอีกเยบอีกเยบอีกเยบมาหน่อยครับ
แลบัดนี้
มันซ้อนกัน
ขอให้ทุกท่าน
โอเค
และชาวบ้านทั่วหน้าในเมืองนี้ ฟังบังคับบัญชาแต่เป็นยุติธรรม แลชอบ
អង្គព្រាពុទ្ធបតយឆ្មារបណ្ដាលជួយប្រសត្វទាំងឡាយអើបណ្ដាលជួយប្រសត្វទាំងឡាយអើបណ្ដាលជួយប្រសត្វទាំងឡាយធូបទៀនត្រួយបកាងសក្ការៈថវត្តថ្វាយប្រសត្វទាំងឡាយនៅសុខសប្បាយជាល្អអើនៅសុខសប្បាយជាល្អអើនៅសុខសប្បាយដូចជាល្អ។
เกาะไปเกาะออก ออกออก อ่าให้กินไปเลยให้กินไปเลยแล้วก็ออก ส่องหน้าไว้อุ่นส่องหน้าไว้เดี๋ยวป้ามองไม่เห็น
ช้างออกมาเลยนะครับ ออกมาทุกเชือกเลย นะครับมีโอกาสติดตามชมได้เลย นางรำขยับมาข้างหน้านิดๆขยับมา ขยับมาช้างเริ่มเยอะแล้วขยับมา ขยับมาขยับมา ขยับมาพอแล้วพอแล้ว อ่ะเพลงไม่พอ พี่เปาเพลงไม่พอ
เราถ้วนทั่วทุกผู้ทุกนาม
รีบพูดเลยรีบพูดเลย
ประจักษ์แห่งบุญ แลอานิสงส์แห่งกฐินกาล และอานิสงส์แห่งความวิริยะ อุตสาหะ อุทิศตน อุทิศเวลา อุทิศปัญญา และอุทิศทรัพย์ กุศลและอานิสงส์นี้ เป็นเสมือนดังกำแพงเงิน บันไดทอง
ช้างอยู่ข้างหลังเต็มเลยอ่ะไม่ได้
ประทีปโคมแก้ว นำพาทุกนามณที่แห่งนี้ แลได้ยินแม้เพียงชื่อว่า กฐิน
ช้างขึ้นมาหน้ากระดานเลยเท่ากันเลย
นอบน้อมนำบารมีแห่งไตรรัตน์
ช้างเดินหน้าเลยครับ
แลเทพไทยทุกสถาน
พี่นาย ช้างเดินหน้าเลย
ให้ทุกนามมีอายุ วรรณะ
พี่แพ้ให้ช้างเดินหน้าเลย
สุขะ พละ ดุจพญาช้างสาร
นักแสดงเดินหน้า นักแสดงเดินหน้า
สมนาม กฐิน ถิ่นช้างใหญ่
ช้างเดินหน้า โอเค
สุรินทร์
เพลงไม่เพลงไม่พอเดี๋ยวเพิ่มเพลงนะ แม่ยุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย